วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่ม 15 ถึง 2 ทุ่ม 45 ครับผม
ครับผมแล้วก็
ครับ
วันนี้ผมก็กลับมาประจำพร้อมกับพวกคุณอีก
สี่คนแล้ว
หายไปนาน
4 คนเหมือนกัน
ครับผม
ครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับช่องทางการติดตามนะครับรับชมเราแบบ HD HD แบบนี้เลยนะครับช่องทางที่1ครับกับอมรินทร์ทีวี
ครับ
HD ช่อง 34 ครับช่องทางที่ 2 เข้าไปที่ www.amarintv.com ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการของเราได้นะฮะผ่านทาง
ครับ
Instagram นะครับที่ APOP_AmarinTVHD นะฮะแล้วก็ที่แฟนเพจ
yeah
Facebook ด้วยนะฮะกับ APOP บันเทิงครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นะครับถ้าใครกดไลค์แฟนเพจแล้วแล้วก็
ครับผม
Follow Instagram กันแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้รายการของเรามีบัตรชมภาพยนตร์นะครับผมเรื่องมันเปลี่ยวมากมาแจกกันด้วย
กติกาเป็นไงครับ
อ๋อ
กติกาง่ายๆนะครับผมแค่เข้าไปคอมเมนต์รูปหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือ Instagram
ครับ
ครับผม
คอมเมนต์อะไรก็ได้เลยนะแต่ให้วงเล็บข้างหลังว่ามันเปลี่ยวมาก
ครับ แล้วเกิดเขามาฝากร้านแล้วก็มันเปี่ยวมากอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกัน
แว่นตา 20 บาทค่ะ วงเล็บมันเปลี่ยวมากโอเคเราก็ไป
เอาไปเลยอย่างนั้น
หรือว่า
ก็มีสิทธิ์
ก็เอาไปเลย
ก็มีสิทธิ์นะก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
เออ
วงเล็บแค่ว่ามันเปี่ยวมากแค่นี้ก็มีทุกคน
หรือไม่แบบว่ามาคอมเมนต์ดูพวกพี่4คนวงเล็บมันเปลี่ยวมาก
เอ๊ะ
เออ เฮ้ยอย่างนั้น
เอ๊ยยังไงนะ
มันน่าแปลกแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นรอบนะครับวันที่
ก็โอนะ
12 มิถุนายน
ครับ
ครับผม
นี้รอบ 11 โมงนะครับ
ครับ
ใครว่างก็
ซึ่งจะฉายที่แฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทรานั่นเองครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครเม้นแล้วก็รอรับของรางวัลได้เลยครับเป็นผู้โชคดีนะ
ถูก
ครับ
แต่เดี๋ยวตอนนี้วันนี้เห็นว่ามีกระแสข่าวฮอตฮอตฮิตเยอะแยะ
ต้องครับ
เยอะ
มากมาย
ถูกต้องโอ้ยคันปากแล้ว
มากวันนี้เยอะมาก
คันปากเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปสู่ช่วงแรกกันเลยดีกว่าครับกับ
แล้ว
Pop News ครับ
ช่วงแรก Pop News นี้นะครับผมขอเปิดเลยดีกว่าผมว่าโอ้คัน
ครับผม
ได้เลย
ปากกับข่าวนี้มากครับกับคุณหมากกับคุณน้องมิ้น
ครับ
ซึ่งเปิดศึกกันผ่านไลน์เลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการนำเอาข้อความที่คุณหมากเนี่ยไปโพสต์ไว้กับให้น้องมิ้นเนี่ย เขาเรียกอะไรไปโพสต์ไว้เนี่ยมาแฉออกมา
อ๋อ
คือ ซึ่งประโยคที่เขียนนั้นที่คุณหมากเขียนให้เพื่อต่อว่าคุณแม่น้องมิ้นนั้นน่ะ มันก็รุนแรง
คือไม่สามารถออกรายการได้ว่า
ครับ
ถูกต้อง
งั้นเถอะ
เราแทบไม่โอ้โหเราพูดออกมาไม่ได้เลยทีเดียวนะครับคือมันเป็นเรื่องขึ้นมาครับในเมื่อ
ไม่ได้
ในตอนที่คุณหมากเนี่ยได้แฉมีการถูกแฉออกมาว่าได้ไปเขียนต่อว่าคุณแม่ของน้องมิ้นท์ชาลิดาอย่างรุนแรงโดยใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีการท้าให้คุณแม่นางเอกสาวเนี่ยออกมาพูดคุยกันซึ่งซึ่งหน้าซึ่งหลังจากข้อความดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยชาวเน็ตก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
แต่มีการพูดถึงภาพของคุณแม่นางเอกสาวที่คุณแม่เขาได้โพสต์ลงไปนะครับพร้อมกับเขียนข้อความใต้ภาพว่า ทุกคนไม่สามารถปีนต้นงิ้วได้ทุกคนแต่ทุกคน บางคนจำพวก ผิดสามีผิดภรรยาผู้อื่นต้นงิ้วรอคอยทิ่มแทงในไม่ช้า เวรกรรมมีจริงธรรมะวันละนิด ธรรมะที่ไม่เฟกไม่แอปโกหกไม่เป็นไม่ช้าไม่นาน ลดละเลิกเป็นดีสาธุไม่มีอะไรนะคะเตือนสติคนสมัยใหม่อย่าลืมว่าเวรกรรมติดจรวดนั่นแหละครับข้อความก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เลยมีการโยงว่าเอ๊ะนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหมากเนี่ยฉุนถึงกับต้องเขียนข้อความนั้นใส่ให้คุณน้องมิ้นท์ชาลิดามา
อ๋อ ครับ อื
ครับ
คือเหมือนประมาณว่าเอ้ยเห็นข้อความนี้แล้วปุ๊บแบบเฮ้ยว่าเราหรือเปล่า
ม แต่จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าพูดถึงชื่อของคุณหมาก
อะไรอย่างเงี้ย ถู
ใช
หรืออะไรเ
โดยตรง
ก
ลย่นะ
ครับก็เหมือนมีคนไปบอกว่าเขาเหมือนเขา
ใช่มันคือ
เออ
คล้ายๆเขาร้อนตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้หรือ
อาจจะ
เออเออจริงๆ
ใช่
เปล่า
อาจจะหมายถึงอย่าง
คืออันนี้มันเป็นกระแสของทางสื่อก็ออกมาพูดหมายสื่อก็แบบเหมือนจับนู่นจงนี่ว่าเอ๊ะมันใช่
ใช่แล้ว
ครับ
หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็
ครับ
ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าเอ๊ะรูปแบบของข่าวนี้มันจะออกมาในทางไหนอีกเพราะเดี๋ยวต้องมีการออกมาแถลงข่าวอะไรอีกแน่ๆสำหรับเรื่องพวก
ครับ
อ่า
นี้นะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับผม
ครับ
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงนะแล้วรู้สึกว่าตอนนี้อินสตาแกรมของน้องของมิ้นท์ชลิตาก็แอบแรง
ครับ
แรง
อยู่เหมือนกัน
อ๋
มากๆครับ
แล้วก็
อ
ถูกต้องครับ
นะครับผมเชื่อว่ากระแสของเรื่องนี้นะครับต้องติดตามกันอย่าง ใกล้ชิดเลยล่ะ
ครับ
ใช่
เรามาต่อที่ข่าวต่อมาเลยนะครับผม
ผม
ครับ
ยังอยู่ที่สาวน้อยคนนี้นะครับผมกับมิ้นท์ชาลิดานะครับต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแก๊งของมิ้นท์ชาลิดาเนี่ยเขาก็จะมียาย่าคิมเบอรี่นะครับผมมากกี้บอยปกรณ์แล้วก็หมากปริน
ครับ
อืม
นะครับที่เวลาจะไปกินข้าวที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็จะถ่ายรูปอัพอินสตาแกรมให้ครบแบบครบแก๊ง
คือเฮไหนเฮนั่น
อ๋อครับผมไปทานไปเป็น
ใช่
เป็นแก๊ง
แก๊งเลย
แต่ระยะหลังๆครับผมเวลาลงรูปจะมีแค่3สาวเท่านั้นคือยาย่าคิมเบอรี่แล้วก็มากกี้
อยู่ด้วยกัน ครับ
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 เลยทำให้คนตั้งข้อสงสัยครับว่าแก๊งนี้แตกคอกันหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมสาวมิ้นเลยต้องออกมาแก้ข่าวว่าตอนนี้ยังอยู่ครบทุกคนแต่ละครนะอาจจะแบบทำให้แต่ละคนเวลาไม่ตรงกันบ้างนะครับ
เหมือนคิวไม่ค่อยตรงกันก็
ใช่แล้ว
ครับ
เลยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไปฟังมิ้นพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับว่าเธอจะว่ายังไงครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
อะไรค่ะทุกคนก็ยังเจอกันเหมือนเดิมค่ะก็อาจจะมีเป็นครั้งเป็นคราวที่แบบว่าไม่ได้เจอกันรวมกัน4คนแต่ก็ยังมีการแบบคุยกันผ่านไลน์โปรแกรมหนูว่าแบบเหมือนคนจับประเด็นกันเองมากกว่าคือมันเป็นช่วงที่เราไม่ว่างสะดวกเจอกันในเวลา4คนพอดีค่ะก็อย่างถ้าเกิดมีอะไรก็นัดกันกินข้าวปกติเดี๋ยวงานช่องนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ของช่อง3ประจำปีเดี๋ยวเราก็จะต้องแต่งตัวเป็นธีมร่วมกันอีกก็ไม่มีอะไรค่ะแกงล่มเนาะที่ทุกคนตั้งให้ก็ล่มประจำก็อย่างที่บอกว่านัดกันแล้วก็ล่มคือคนนู้นก็มาไม่ได้คนนี้ก็มาไม่ได้เหมือนมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะจริงๆเพื่อนกันมันมีทะเลาะกันเถียงกันเป็นเรื่องปกติแต่สุดท้ายยังไงมินว่าก็ต้องดีกันอะเพราะมันก็ยังไงสุดท้ายก็คือเพื่อนกันมันก็ไม่ได้มีอะไร
ครับผมมิ้นก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้แตกคอกันแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าที่เราไปสัมภาษณ์มานะครับสัมภาษณ์มิ้นก่อนที่จะเกิดข่าวที่ซันนี่ออกมาบอก
ครับ อืม
โอ้โหทีนี้ก็ต้องรอดูนะ
ทีนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับ
โอ้โห
ครับ
ว่า ยังจะไม่แตกคอกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ยังจะรวมก้อนกันอยู่ไหม
ใช่แล้วครับผมครับผม
หรือว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้เราจะอยู่กันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิน่า
ก็เดี๋ยวต้องติดตาม
นั่นน่ะสิ
ติดตาม
ดูแล้วกันนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งหนุ่มเนื้อหอมนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือพี่โป๊ปที่
ครับ
ครับ
ล่าสุดนะฮะกับละครรักออกฤทธิ์นะครับที่กำลัง on air เนี่ยดันมีกระแสออกมานะครับว่าไม่แรงเท่าที่ควร
อืม
งานนี้หนุ่มโป๊ปเลยต้องออกมาบอกนะครับว่ากระแสละครในตอนนี้เนี่ยดีนะครับแล้วก็มีแฟนๆติดตามเยอะ และก็สนุกกับบทบาทในการแสดงเรื่องนี้มากๆนะครับพร้อมกับออกมาบอกนะครับว่ารู้สึกประทับใจนะครับที่ได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้
อืม
และตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองกำลังเรียนร้องเพลงอยู่ด้วยนะครับยังไงเราลองไปฟังหนุ่มโป๊ปพูดถึงเรื่องนี้กันเลยครับ
ก็ไม่ได้ขอให้เปิดใจหรืออะไรนะ ก็ตอนอย่างที่บอกมันก็มีทั้งสองฝ่ายทั้งคนที่ชอบแล้วก็ขัดใจ ไม่เล่นเล่นแปลกๆไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งสองแบบแล้วก็ ดีแล้วแหละมีสองด้านจะได้ ไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวมันก็ต้องมีไม่ดีด้วยจะได้เห็นเป็น ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะ
เห็นหลายๆบทบาท
ได้เห็นหลายๆมุมของชีวิตว่า มีทั้งหัวทั้งก้อยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่แปลกนะแปลกไหมละคร <laughs> ก็คนที่ดูเขาก็ดูได้ยิ้มได้เป็นละครครอบครัวไม่แปลกหรอก ก็ตลกดีก็อายเขินๆเพราะว่าไม่ค่อยชอบร้องเพลงคือร้องเพลงเล่นๆนะได้แต่ถ้าจริงจังก็เขินเหมือนกันเพราะเราไม่ได้ร้องเก่งขนาดนั้นนะครับ ก็ทำเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งให้ทำอะไรใหม่ๆบ้างจะได้รู้ว่าเราทำได้ไม่ได้ คือชาร์จเหรอ
กระแสตอบ ใช่แบบกระแส
อ๋อเหรอไม่รู้เลยครับเป็นชาร์จ ก็ถ้าร้องเฉยๆได้แต่ไม่คงไม่เล่น MV ไม่อะไรแล้วอ่ะคือร้องแล้วเงียบๆแบบอยู่เงียบๆพอเล็กๆตัวเล็กๆพออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ออกมาบอกว่ากระแสด
ก็สำหรับละครเรื่องนี้
ี
กระแสก็ยังแบบว่าโอเคอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเขาเปลี่ยน character เยอะมากนะ
ใช่
ครับผม
ใช่ใช่
แบบว่าต้องปลอมตัวเป็นคนนั้นคนนี้เป็นนักสืบไงใช่ไหม
อ่า
ครับ
คือ
จริงๆก็เป็นบทพิสูจน์ความสามารถของเขาเหมือนกัน
ใช่เลยครับ
ครับคือบางทีกลุ่มเป้าหมายของละครที่ต่างออกไปมันก็ต่างออกไปเช่นกัน
ใช่
ใช่
คือผลลัพธ์มันก็จะมีเท่ากันไม่เท่ากันบ้างมันเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
ครับ
ธรรมดาอืม
ครับผมเอาละครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าสาวคนนี้นี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเ
ครับผม อ่า ครับ
กำลังแรงเลยนะ
ธ อจะอยู่ในกระแส
อืม
ของแบบหน้าหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา
ครับ
ครับผม
นะครับสำหรับสาวคนนี้เลยครับใบเตยอาสยามนั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ย
โอ้โหมันแน่นอกอ่ะ
มีคนนะเขาไปจับผิดเธอว่าเธอเนี่ยก๊อปรู
อืม
อืม
ปถ่ายจากแบบว่าอินสตาแกรมของชาวต่างชาติของคน
ของคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อื่น
ครับผม
ครับ
มาลงเป็นอินสตาแกรมของตัวเอง
อืม
แล้วก็โพสต์เหมือนลักษณะว่าตัวเองเป็นเจ้าของสินค้าประเภทนั้น
อืม อ่าฮะ ตัวเองไปเที่ยวมาไป
อ่
ครับผม
กินมาอะไรอย่างงี้นี่
า
แบบนี้ฮะเรามีภาพให้ดูนะครับ
ไงภาพที่เห็นเลย
ครับ
ก็คือทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของอินสตาแกรมของเจ้าของจริงๆ
ใช่แล้วครับ
ครับ
ส่วนด้านขวาเนี่ยคือเป็นอินสตาแกรมของใบเตย
คุณใบเตยครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ซึ่งแบบภาพก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกับเราเล่น Photo Hunt แล้วแบบเนี้ย เหมือนกันเลยนะ
เออ
ครับผม
คือก็เลยมีคนเนี่ยไปจับภาพว่าแบบว่าเอ๊ะใบเตยเนี่ยไปก๊อปรูปเขามาหรือเปล่าเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามีอยู่รูปหนึ่งครับที่เป็นรูปของกระเป๋า
ครับ
อืม
แล้วมีเจ้าของเขาเนี่ยฮะเจ้าของรูปเนี้ยเขาเข้ามาเม้นเลยบอกว่าคุณเนี่ยเนี่ยมันเป็นรูปของฉันนะ
อ่า
สมควรจะให้เครดิตหน่อยว่ามันเป็นรูปของฉัน
อ๋อ
อืม
ครับ
หรือไม่ก็ลบรูปนี้ไปซะนี่นะครับ
นี่คือรูปที่เป็นประเด็นเลย
เนี่ยเป็นรูปนี้เลย
คือรูปนี้ที่เป็นประเด็นนะครับ
ครับ
รวมทั้งเพจที่แอนตี้ใบเตยเนี่ยก็ยังนำรูปหลายๆรูปเลยนะครับที่ใบเตยเคยลงเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับเจ้าของรูปจริงๆว่า
อือหือ
ครับ
แบบว่าเอ๊ะเนี่ยใบเตยเขาบอกเขาไปที่นี่เขาไปกินที่นี่หรือว่าไปซื้อของแบบนี้มาแต่
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยก๊อปรูปมาหรือเปล่า
อ่าฮะ
เออ
อันนี้ก็ต้อง วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ
อ่
ครับ
ว่าเขาก๊อปมาจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ตัดสินละกัน
า
เออฮะ
อ่า
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติไปดูรูปนะก็จะเห็นว่าใบเตยเอามาจาก
นะครับ
IG หนึ่งที่แบบว่าชื่อแบบซ้ำกันเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนบ้างนะ
ไม่ คนคนนั้นเป็นไอดอลของใบเตยหรือเปล่า
เอออะไรอย่างนั้น
ก็รอติดตามรอใบเตยออกมาพูดแล้วกันว่าข่าวนี้จะเป็นอะไรยังไงต่อไป
ครับ
ครับผม
นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ายังมีข่าวฮอตในช่วง
ครับผม
Pop News รออยู่ครับ
กลับมาในช่วงนี้นะครับผมยังคงมีข่าวให้ได้ติดตามกันอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
มาเริ่มกันที่คู่นี้ดีกว่านะครับกับสาวแพนเค้กแล้วก็สารวัตรหมีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขามีการโชว์หวานออกสื่ออยู่ตลอด
อ๋อ โอ้โ
หวานแหววหวาน
เวลานะครับทำให้หลายๆ
ห
แหวว
คนนะครับผมเริ่มจับตามองแล้วก็เขาเรียกว่าแอบถามเรื่องความรักใช่ว่า
ว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า
อ่า
จะมีข่าวดีออกมาหรือเปล่านะครับซึ่งสาวแพนเค้กเนี่ยเขาก็เลยตอบข้อซักถามเรื่องนี้ถึงเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งเนี่ยแหละเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดที่จะจัดงานแต่งงานนะครับคงต้องรอไปก่อน
ครับ ครับ
อืม
ส่วนประเด็นที่บอกว่าสารวัตรหมีมีอาการเจ็บที่แขนเนี่ยที่เขาเคยไปผ่าตัดจากการออกกำลังกายมาตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะครับผมยังไง
ครับ ครับ
อืม
เราลองไปฟังสาวแพนเค้กพูดถึงเรื่องนี้กันเลยครับ
plan ยังเหมือนเดิมค่ะ จริงๆเรายังไม่ได้มี plan อะไรแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ plan ในช่วงเวลาสั้นๆของเราไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องค่ะ ไม่มีค่ะก็เจอกันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะไม่ได้คุยอะไรกันในเรื่องแบบนั้นดีค่ะสบายดีค่ะก็ ทำงานตามปกติค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าใช้น้ำหนักมากไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ออกกำลังกายอื่นๆได้ตามปกติ
ต้องบอกว่าแพนเค้กนี่น่าจะถูกชะตากับสารวัตรหมีนะเหมือนแบบว่าถูกชะตาคนนอกวงการไง
อืม
ใช่แล้วครับ
เพราะก่อนหน้านี้คบคนในวงการแล้ว
อ๋อ
แป๊บเดียวใช่
ไม่รอด
ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
ไหม และนี่ก็แบบหวานมากๆเพราะว่าอีกสักพักนึงอาจจะมีข่าวดีนะ
ใช
ไม่
ครับผม
่
แน่ไม่
รอดูกัน
ก็หวานออก
แน่เ
ต่อไป
สื่อขนาดนี้โอ้
ชิญพวกเราด้วยเชิญพวกเราด้วย
โอ้เคยจะไปทำอะไรกินของฟรี
กินฟรี
นะรู้อยู่แล้วฮะเอาละไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นครับมาสนใจผมดีกว่าครับกับข่าวนี้ของผมครับ
อ่ะ ครับ
คุณน้องกายรับงานเองมีคุณแม่เป็นที่ปรึกษานะครับ น้องกายที่เป็นลูกของคุณมาช่านั่นเองนะครับตอนนี้
ครับครับผม
อ๋อ
ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าเอ้ยไม่ได้ตอนนี้คือรับงานเอง แล้วก็แบบว่าไม่ได้สังกัดค่ายใด
ครับ
อืม
นะครับ โดยมีคุณแม่มาช่าเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรที่ปรึกษาแล้วก็ดูแลเรื่องคิวงานต่างๆให้นะครับ
ครับ
น้องกายหนุ่มหน้าใสที่ถือว่าเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเพราะว่า
หน้าคล้ายพ่อนะ
แหมทั้งคุณแม่คุณมาช่าก็สวยนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุณพ่อ พ่อหนุ่ยอัมพลเนี่ยก็หล่ออีกต่างหาก
อืม
ครับ
ปัจจุบันน้องกายมีงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเป็นระยะระยะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้น้องกายก็ถือว่าเอ้ยป๊อปทีเดียวนะเพราะทั้งหล่อทั้งการศึกษาก็ดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับจากน้องกายว่าเอ๊ะรับงานเองอะไรยังไงเนี่ยไปให้น้องกายเขามาแถลงไขให้เราดีกว่า
ครับ อืม
อ๋อก็พอเล่นหนังเสร็จก็ มาเล่นละครเรื่องนี้ต่อก็ทำงานอยู่เรื่อยๆครับแต่แค่งานยังไม่ได้ออกมาครับผมครับ อ๋อยังไม่มีสัญญาครับยังไม่มีสัญญาครับผมก็เป็นฟรีแลนซ์ครับไปก็ไปเรื่อยๆครับ ก็ส่วนใหญ่กายครับแต่ว่าก็มีแม่ดูด้วยครับผมมีแม่ดูด้วยครับอ่านใช่ครับก็อ่านบทนะครับว่าตัวเองไหวหรือเปล่าถ้าไหวแล้วชอบก็น่าจะรับครับผมจริงผมไงก็ได้นะครับผมก็มองว่าเป็นงานเหมือนกันไม่ได้ซีเรียสว่าจะฟรีหรือว่าจะเซ็นยังไง
อื
โอ้โหถ้าผมเป็นเจ้าของค่ายนี่ผมจะรีบพุ่งไปหาน้อง
ม
รีบดึงเลยใช่ไหม
กายเลยนะ จะ
<laughs>
รับงานเองด้วย
เสนอข้อเสนอทุกอย่างเลยนะ เอาให้น้องกายอยู่กับเราให้ได้นะครับ
เออ
ครับ
แหม อมรินทร์ก็น่าจะสนใจนะแต่อย่าเอามารายการผมนะ
ครับ
อย่าเด็ดขาด
พวกเราหลุดแน่
เพราะว่าเราหล่อสู้ไม่ได้นะฮะ
ก็รอติดตามต่อไปแล้วกันนะครับว่าหนุ่มกายนะครับจะมีงานอะไรมาให้เราได้ดูกันอีก
ครับผม
อืม
ครับ
เรามาต่อที่ข่าวต่อมาเลยดีกว่านะครับผม
ครับ
ครับ
กับข่าวของคุณพลอยไลลา
อืม
นะครับต้องบอกว่างานนี้เกิดอาการน้อยใจขึ้นมาอีกแล้วครับ
อ๋อ อ้าวเรื่องอะไร
น้อยใจอะไรอ่ะ
ผมเพราะว่าตอนแรกนะครับผมสาวพลอยไลลาเนี่ยได้รับการทาบทามให้เล่นละครเรื่องใหม่ของทางโพลิพัส
ครับ อ๋
ครับ
แต่ไม่รู้ด้วยเพราะเหตุอะไรผู้ใหญ่ของช่องมีการเปลี่ยนตัวกระทันหันครับจากสาวพลอยเป็นนุ่นวรนุชงาน
อ ครับ
เอ้า
นี้พลอยก็ออกมาบอกเลยครับว่าน้อยใจแล้วก็ถ้าจะมาถามเรื่องนี้ให้ไปถามผู้ใหญ่ของช่องเอง
ครับ
นะครับผมโดยเจ้าตัวบอกว่าอยากเล่นละครเรื่องนี้มากๆเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนซีอย่างลีเดีย
อ๋
อ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าออกมาอ้อนด้วยนะว่าอยากทำงานร่วมกับพี่นิดอรพันธ์มาก
อ
โอ้โ
ครับ
ๆเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับเราไปฟังจากปากของพลอยเลยดีกว่าครับ
ห
พลอยกับพี่นิดคุยกันนะคะมาเรื่อยๆตั้งแต่ถ่ายแบบ ละครอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวปีนี้จะมีเรื่องนี้นะพลอยรอนะพลอยก็บอกพลอยรออะไรเงี้ยก็คือคุยกันตลอดว่าพลอยก็อยากเล่นกับพี่นิดอยากทำงานกับพี่นิดอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบมีลิเดียด้วย พี่คริสตอนนั้นยังไม่รู้มีพี่คริสหรือเปล่าแต่ว่ามีลิเดียแน่ๆแล้วก็ พลอยก็อยากเล่นกับลิเดียอยู่แล้วมันเพื่อนกันอ่ะเราอยากทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ากับพี่โอเองกับพี่นิดอย่างเงี้ยเราก็คุ้นเคยกันใช่ไหมคะก็คือมีการพูดคุยกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่า ทางพี่สมรักได้ตอบคุณแม่มาว่า ไม่ต้องเล่น ค่ะก็ต้องตามนั้นค่ะก็คุยกับทางช่องไว้ว่าจะเล่นของพี่นิดแต่ว่าตอนหลังพอผู้ใหญ่เขาแจ้งมาว่าไม่ต้องแล้วก็คงต้องเป็นไปตาม
อ่ะ
เออ
ยังไง
เป็นครั้งหนึ่งที่พลอยสัมภาษณ์แบบไม่แรง
ก็เรียกว่าเหวอออก
ก็งงเหมือนกันนะดู
เออ
ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าผู้ใหญ่ทางช่องบอกเองเลยว่าไม่ต้องเล่นเรื่อง
ใช่ครับผมไง
ต้องบอกว่าเหวอเบาๆจะ
นี้ ก็รอ
ครับผม
เป็นละครเรื่องอะไรก็ต้อง
ติดตาม
เอ๊ะ
ตามกันดูว่า
ใช่แล้ว
ทำไมหมู่นี้มันมีแต่แบบข่าวที่แบบว่ามันเหมือนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหรือว่าอะไรที่เราไม่เคยรู้ว่ามันเอ้ย
ถูก
มันแบบน่าตะลึงนะ
ใช่ และอีกอย่างภาพรวมของข่าววันนี้นะต้องเป็นข่าวที่เราจะต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับผม
นะไม่ว่าจะ
ใช่
คือ
เป็นหมาก
ครับผม
ข่าวมันร้อนแรงแล้วมันอยู่ในช่องเราเป็นผมเป็นคุณเนี่ยผมไม่เปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะเนี่ย
โ
นะฮะ
เอาอย่างนี้ครับ
ห
เออ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งเลยดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะร่วมสนุกกับเราในการ
ใช่แล้วนะครับ
ครับผม
ชิงบัตรชมภาพยนตร์นะครับ
ครับผม
ครับ
เรื่องมันเปลี่ยวมากนะครับรอบ 11 โมงที่แฟชั่นไอแลนด์ในวันพฤหัสที่
ว้าว
12 นี้นะครับ
ครับ
ก็ให้มาคอมเมนต์ใน
อืม
Instagram ของเรานะครับ apop_amarintvhd หรือว่าทางเพจของเรานั่นเองก็คือ
ครับ
apop เว้นวรรคบันเทิงนะครับ
ครับผม
พอพิมพ์คอมเมนต์เสร็จเนี่ยให้ทิ้งท้ายว่ามันเปลี่ยวมาก
อ่าฮะ
ใช่แล้วครับ
ถ้าใครที่แบบว่าเป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจพวกเราก็ได้รับบัตรชมภาพยนตร์ไปเลย
ครับผม
ถูกต้องครับผมยังไงก็ส่งเยอะๆแล้วกัน
ครับผมถ่ายรูปเล่นเกมแล้วก็แท็กคำว่ามันเปลี่ยวมากมาเยอะๆแล้วกันแต่อย่าไปเดิน
อืม
อ๋อ
ที่เปลี่ยวนะครับเดี๋ยวจะเจอคุณคณินเขา
โอ้
โอ้โห
ผมไม่ใช่โจร
เดี๋ยวเขาจะทุ่มๆมองๆอยู่เห็นหมวกเขาไหมฮะ
โอ้โห เราไปเรื่องคนหล่อกันดีกว่า
ไม่ใช่ทำมอง
ครับ
ครับครับ
เอาไปเรื่องคนที่แบบหน้าตาดีๆอย่างพวกเราดีกว่า
อ่าใช่
โอเคครับ
ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นปล่อยเขาไว้ตรงนั้น้
โอ ยเอาเต็มที่ครับ
เอาละครับกิจกรรมนี้นะครับคนหล่อเขาทำดีก็จัดเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับซึ่งคราวนี้นะครับได้รวบรวม
ครับ
21 หนุ่มหล่อมาทำอีก 13 กิจกรรมนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับมีหนุ่มทั้งหมดเนี่ย5คนที่ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ
ครับครับ
โอ้ใครบ้างครับเนี่ย
ก็มีทั้งคุณหนุ่ม ไม่ใช่ฮะขออภัยครับคุณสนยุคส่งไพศาลนะครับคุณตู่ภพธรสองหนุ่มจากบ้านฉัตรบริรักษ์คือคุณหน่อง
ครับ
แล้วก็คุณพัด
กับคุณพัฒนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับหนุ่มไม้พิรัตน์นั่นเองนะครับซึ่งได้จัดทัวร์ไปค้างคืนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับผม
อืม
โดยใช้ชื่อทริปว่ายาวมากเลยบอกเลยนะครับทัวร์ผนึกกำลังทำความดีบางกอกแอร์เวย์พาลัดฟ้านอนศรีพันวาลันลากับซุปตาไหม
อ่ะ โอ้โหชื่อทริปนี่ยาวมาก
โอ้โห
ชื่อทริป
อันนี้ มันชื่อทริปหรือกลอนอะไรสักอย่างเนี่ย
ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็ได้จัดกันไปและเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่
ครับ
2 ถึง 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ๆครับผม
โดยเปิดรับลูกทัวร์เพียงแค่ 2 คู่เท่านั้นก็ไปแบบ
โอ้
private นิดนึง
ครับ
ในทริปนี้นะครับก็มีทั้งการไปสักการะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะครับรวมถึงทำกิจกรรมช่วยเหลือสัตว์ทะเลณศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล
อืม
ครับ
และชายฝั่งทะเลอันดามันด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เช่นการเก็บขยะทะเล รวมถึงวิธีการคัดแยกขยะด้วย
อือหือ
อืม
นะครับถือว่าไปทริปนี้ก็นอกจากแบบไปเที่ยวกันแล้วก็ยังได้ไปทำความดี
ได้ไปทำความดีด้วย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ถือไปแบบชิลๆเบา
ไปกับหนุ่มไม้ด้วยนะ
ใช่แล้วครับ
ๆไปกับหนุ่มไม้
โดย
โอ้นี่ผมเสียดาย
ด้วย
งานนี้
แทนคุณเลยนะเพราะว่าคุณชอบเขาไม่ใช่เหรอ
ทำไมฮะ ไม่ใช่
ครับต้องบอกว่างานนี้ไมค์ทำเงินไปได้ตั้งประมาณ 200,000 บาทแต่ยัง
200,000
โอ้
ไม่รู้ว่าจะเอาไปลงที่มูลนิธิไหน
พระเจ้า
ใช่แล้ว
นะ
เฮ้ย
ครับ
ครับก็ติดตามต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝาก
โอ้ 200,000 เลยเหรอ
ยอด
กันนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า
ครับ
ครับ
ช่วงหน้า Pop Around the World รออยู่ครับ
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วง Pop Around the World ช่วงที่จะพาทุกคนไป around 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 the world นะครับ อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงในต่างประเทศ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีโอ้ยข่าวสุดเจ๋งอ่ะผมแบบไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันในสกู๊ปพิเศษของผมกันเลยดีกว่าว้าว
ถ้าแฟนของคุณบังเอิญเป็นถึงซูเปอร์โมเดลสุกี้วอเตอร์เฮาส์มันคงยากที่จะใช้เวลาอยู่ในโลกความจริง แต่โชคดีสำหรับแบรดลีย์คูเปอร์ที่โลกความจริงของเขาช่างเหมือนเทพนิยายเหลือเกิน ขณะถ่ายทำหนังใหม่เรื่อง American Sniper สุกี้ไปเยี่ยมแบรดลีย์ถึงกองถ่าย และเขาก็ไม่ยืนเฉยเป็นทหาร แต่เข้าไปจูบกับฝันที่เป็นจริงของเขาเลย แต่มันไม่ใช่แค่ดาราจูจีกับนางแบบที่กองถ่ายแบบทั่วไป ขณะที่เดินจูงมือกอดคอและจุมพิตกันบนหาดทรายแสนโรแมนติกแบรดลีย์ใส่ชุดพรางตัวเต็มรูปแบบ มีทั้งหมวกและป้ายชื่อ ส่วนสุกี้ก็สวมชุดเดรสสั้นๆ กับเสื้อมีฮู้ดแขนกุดทำให้แม้แต่เวลาพักของพวกเขายังดูเหมือนออกมาจากในหนัง อย่างไรก็ตาม ดาราหนุ่มก็กลับออกมาแบบเปื้อนโคลนหัวจรดเท้า ไม่ต้องแปลกใจเลยที่การจูจีจะต้องจบลงแค่นั้น หลังเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากบทโรแมนติกคอมเมดี้ไปสู่บทคนอกหักที่คว้ารางวัลออสการ์ไปถึงนักสืบขี้เหล้าในที่สุดแมทธิวแมคคอนาเฮก็ออกมาเผยเคล็ดลับของการเป็นนักแสดงที่มีความสามารถรอบด้าน ขณะที่รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมปีนี้ แมทธิวทำให้แฟนๆ ประหลาดใจด้วยการขอบคุณพระเจ้า และแสดงความศรัทธาในศาสนาอย่างเปิดเผย อย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าเขาจะไม่นำศีลธรรมความเชื่อพวกนั้นไปใช้ในกองถ่าย เพราะมันอาจจะขัดขวางการทำงานของเขา การทิ้งศีลธรรมเหมือนฟังดูแปลก แต่นักแสดงจาก Dallas Buyers Club ก็อธิบายว่าเขาต้องสามารถที่จะพึ่งพาความเป็นมนุษย์ของตัวละครที่เขาเล่น เมื่อถูกถามถึงการแสดงของเขาแมคคอนาเฮบอกว่าขณะที่รู้สึกมีความสุขกับการเล่นหนังโรแมนติกและแอคชั่นคอมเมดี้แต่ก็สังเกตได้ไม่ยากว่าเขารู้สึกขาดอะไรไป พบกับข่าวคัดตัวนักแสดงล่าสุด ลือกันว่าวิลสมิธกำลังพิจารณารับบทนำใน Game Brain หนังดราม่ากีฬาเกี่ยวกับนักฟุตบอลมืออาชีพที่ประสบกับการบาดเจ็บทางศีรษะที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา ซึ่งสมิธอาจมารับบทแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบประสาทที่ค้นพบอาการนั้น เพิ่งได้ออสการ์มาสดๆ ร้อนๆ จาก Dallas Buyers Club ตอนนี้ดูเหมือนจาเรตเลโตจะขึ้นเป็นอันดับแรกๆ ของนักแสดงที่มีสิทธิ์รับบทฮีโร่ผู้ลึกลับ Doctor Strange แทนที่จอห์นนี่เดปหนังจะกำกับโดยสกอตต์เดริกสันซึ่งโด่งดังมาจากหนังสยองขวัญเมื่อปี 2012 เรื่อง Sinister สุดท้ายมีข่าวว่าดิสนีย์กำลังมีแผนจะ reboot หนังชุด Indiana Jones ลือกันว่าพวกเขาจะ reboot หนังทั้งชุดด้วยนักแสดงใหม่ แต่ยังคงเอกลักษณ์ของการมีหมวกและแส้ไว้ เหมือนอย่างที่หนังเจมส์บอนด์เคยทำ และบางแหล่งข่าวยังบอกว่าดาราใหม่ที่จะมารับบทนำก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากโรเบิร์ตแพตติสัน ดาราจากทไวไลท์จะมารับบทในหนังสุดยิ่งใหญ่อีกชุดหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือ ตอนนี้พวกเราคงต้องตั้งตารอดูกันต่อไปนะคะ ถ้าคุณอยากได้นักแสดงสักคนมาเดินอย่างใจเย็น ออกจากฉากระเบิดแบบ slow motion ทอมครูซคืออันดับหนึ่งในรายชื่ออย่างไม่ต้องสงสัย แต่เขาเป็นมากกว่าฮีโร่ในหนังแอคชั่น ไม่นานมานี้ ทอมได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการวางแผนการทัวร์โปรโมทหนังแบบรอบโลก ทอมเล่าว่าหลังจากถ่ายทำเรื่อง Top Gun เขาต้องเดินทางไปทั่วโลก ตั้งแต่อิตาลี ปารีส ไปถึงญี่ปุ่น ล่าสุดกับภาพยนตร์เรื่อง Edge of Tomorrow ทอมและเอมิลี่บลันต์ไปเดินบนพรมแดงที่ปารีส ลอนดอน และนิวยอร์ก ทั้งหมดภายในเวลา 24 ชั่วโมง ช่างอุทิศตนให้แฟนๆซะจริง Ultra Street Fighter 4 เป็นการอัปเดตครั้งที่ 4 ของ Street Fighter 4 หากคุณรู้สึกเบื่อภาคต้นฉบับ หรือภาคเสริมอันล่าสุด ตอนนี้มันจะมีการต่อสู้สุดมันให้เล่นอีกแบบไม่รู้จบ ทุกตัวละครจากต้นฉบับที่เรารู้จักกันในเกมสุดดังนี้ รวมทั้งจากหนังปี 1994 ของแวนแดมจะกลับมา นอกจากนั้นยังมีตัวละครหน้าใหม่อีก 5 ตัว เดคาเปร เอลินา ฮูโก พอยซัน และโรแลนโต รวมทั้งยังมีฉากใหม่ รูปแบบของตัวละครแบบใหม่ และยังมีระบบการต่อสู้แบบใหม่ ซึ่งมีชื่อชุดสุดเก๋ว่า Ultra Combo Double ซึ่งเป็นการให้คุณได้ทำทั้งสองคอมโบ และ Red Focus Attack มันจะสร้างความเสียหายได้มากทีเดียว อีกหนึ่งลูกเล่นสุดเจ๋งคือ ผู้เล่นสามารถอัปโหลดการต่อสู้แบบออนไลน์ส่งตรงเข้า YouTube วิธีนี้คุณจะสามารถดูวิดีโอย้อนหลัง และเรียนรู้ความผิดพลาด หรือไปดูผู้เล่นคนอื่น แล้วเรียนรู้เคล็ดลับจากพวกเขา Ultra Street Fighter 4 พร้อมให้เล่นแล้วบนเครื่อง Xbox 360 PlayStation 3 และ PC
ฮาโดเคน
เฮ้ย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 
ลุ้นมากดังกันไปหมดเลย และนี่คือข่าวข่าวในอะไรนะ
รู้จัก
รู้จักอะไร จะบอกว่ารู้จักใช่ไหม
รู้จัก อยากเล่นมากเดี๋ยว
ไฟเตอร์
กลับไปรายการนี้ต้องกลับไปเล่นเลย
คือรู้จักครบทุกตัวด้วยนะประเด็น
เกือบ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 
รู้จักตั้งแต่รุ่นแรกอะครับ
ครับและนี่คือข่าวข่าวในแวดวงการบันเทิงนะครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
ผมต่างประเทศที่เอามาฝากกันในวัน
ถูกครับ
ครับผม
นี้ครับ
ครับผม
ส่วนวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับ อย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง 4 คนได้ใหม่นะครับในรายการ
ครับ
APOP ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 20:15 น.จนถึง 20:45 น.แล้วตอนเที่ยงก็ดูได้ครับผม
ครับ
ครับ
เที่ยงถึงบ่าย
ผม
ผมแล้วก็อย่าลืมช่องทางการรับชมของเรานะครับ
โมงครับ
HD HD เห็นหน้าใสๆแบบนี้ของเราทั้ง 4 คนนะครับที่ช่องทางแรกอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับและช่องทางที่ 2 เข้าไปที่ www.amarintv.com .com ครับ
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกับพวกเรา
ครับผม
4 คนพรุ่งนี้ได้ใหม่เวลา
ครับแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดิม
ขอขอบคุณเสื้อผ้า
โอ้ย
ใจเย็นๆจะบอกว่าขอ
เอาโอเค
เราจะโชว์ใช่ไหมขอขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับจากเอ็ดฮาร์ดี้ครับผม
ขอโทษทีครับขอโทษ โอเคครับผม
วันนี้พวกเรา 4คนลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้ครับสวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
ขอโทษครับ